ตอบคำถามพี่ท่านนี้นะคะ บอกว่าสนใจครับเริ่มอย่างไงครับนะคะ งานนี้บอกเลยว่า ง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มจากการที่เรามีเวลาว่างขั้นต่ำ2 ชั่วโมงก่อน นะคะ แล้วก็ มือถือ1เครื่องบวกอินเทอร์เน็ต อยู่กับบ้านแบบนี้ที่โค้ชก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็หาเวลามาเรียนรู้2 ชั่วโมงก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะว่าชอบไหมงานแบบนี้เป็นงานออนไลน์ มือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ตทำอยู่กับบ้านได้เดินทางได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ลองดูว่าถ้ามันเป็นงานออนไลน์เนี่ยที่ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยงเนี่ย เราชอบไหมงานแบบนี้ โค้ชเป็นนายหน้าออนไลน์แอปช้อปปิ้ง นะคะที่เขารวบรวมอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอางอยู่ในแอป เรา เป็นนายหน้าให้กับเขาเนี่ยคือเราไม่มีความเสี่ยงถูกไหมคะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งขายสินค้าด้วยเขามีระบบ AI ในการช่วยขาย เรามีหน้า